เรามาดูผ้าถุงสำเร็จขวาทับซ้ายนะคะ ป้ายทบขวาทับซ้าย ทำเข้ารูปซิปข้างนะคะ เวลาเราวางผ้าเราต้องเน้นลายตรงนี้นะคะ เราต้องเน้นลายลายเชิงผ้าให้ตรงนะคะ ก่อนที่เราจะนำมาตัดเราจะอัดผ้ากาวนะคะ เราจะอัดผ้ากาว วิธีสร้างแพทเทิร์น ช่างจะทำเป็นแพทเทิร์นกระโปรงทรงสอบนะคะ แล้วช่างก็เอามาดัดแปลงวางผ้าถุงป้ายทบซิปข้าง วิธีวางผ้าก็ดูได้ที่ อี พี สอง วิธีตัดผ้าถุงสำเร็จนะคะ ช่างจะใช้เทคนิคง่ายๆนะคะ ช่างจะไม่ใช้แพทเทิร์นแยก สร้างแพทเทิร์น ช่างจะไม่สร้างแบบแยกนะคะ ช่างจะใช้เป็นแพทเทิร์นกระโปรงทรงสอบ แต่ว่าจะเอามาดัดแปลงเทคนิควางง่ายๆ วางเป็นผ้าถุงสำเร็จป้ายทบนะคะ ป้ายทบแบบนี้เลยนะคะ ขวาทับซ้าย เราจะทบทำเป็นกระโปรงทรง เอ แล้วก็มาวางเป็นผ้าถุงสำเร็จนะคะ ไปดูวิธีวางที่ อี พี สอง ได้เลยนะคะ ช่างได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะคะ